สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันที่ 29 กันยายน 2567 อยู่ริมลำธารน่ารักน่ารักแถวบ้าน แถวสวนแถวสวนนะคะ มื้อนี้ออกมาจะมาทำความสะอาดสวนเนาะถอนหญ้าที่มันขึ้นมาคุณครูอยากให้มันแปนเนาะไว้ย่างเด่นเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาชมลำธารเย็นๆสบายเว้าเรื่องราวดีๆม่วนๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันหลายๆคนก็จะคิดฮอดบ้านเด้ครูบ่ต้องไปไกลเนาะมีลำธารมีน้ำตกน้อยๆ <laughs> เย็นสบาย ตื่นเช้ามากอะโทรไปหามุกวรพงษ์เพิ่นยังป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ก็ อาการเหลือแต่ปวดหัวเนาะ ว่าหมอก็บ่สามารถตอบได้ว่าเป็นหยังน่าจะแพ้ยาก็รอเบิ่งอาการก็ให้เซาซะมื้อนี้เนาะก็ให้เซาซะออกมามื้ออื่นยังก็เตรียมตัวไปทำงานเนาะค่ะก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่ไกลก็ได้แค่โทรถามข่าวนะคะถามข่าวไปมื้อเช้านี่ก็บอกว่ายังปวดหัวนิดหน่อยเนาะก็เลยบอกว่าไปนอนพักผ่อนอยู่บ้านบางทีมันอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็เฮ็ดให้เฮาป่วยเฮาเมื่อยๆจมๆอยู่นะคะเว้าเรื่องราวหมอลำม่วนๆนะคะ เห็นน้องมานะเพิ่นก็เนาะอยู่ในช่วงของดาวรุ่งแต่งตัวหล่อออกมาออร่าความหล่อของเพิ่นก็ออกมาหลายนะคะ สามารถที่จะ ให้ความหยังก็ดีอกดีใจกับพ่อพ่อแม่ FC ว่าอ้าวน้องออกมาแสดงเป็นแบบใดนะคะก็ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละนะคะว่ายังอยู่ในวงการหมอลำยังมีเป็นที่ฮักที่ชอบของพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปเบิ่งไลฟ์สดกับพ่อพ่อแม่ก็ให้กำลังใจล้นหลามนะคะล้นหลามตลอดเลยเนาะค่ะก็ดีใจ นำสู่ผู้ทุกคนนะคะที่มาสู่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็คือประสบความสำเร็จมีความสุข ในการทำงานนะคะก็ ให้กำลังใจคือเก่าครูเนี่ยบางทีบางภาพของมานะหลายๆครั้งเห็นความสำเร็จของเพิ่นมีบ้านมีรถมีหยังก็นึกถึงคลิปเก่าๆยังเก็บไว้ได้เพราะว่าเป็นความประทับใจที่คุณครูได้ไปหาเพิ่นเป็นครั้งแรกๆครั้งที่สองครั้งที่สามหลายๆครั้งมีกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันทางหมู่บ้านนำทางคุณปู่คุณย่านำก็มื้อนี้ลองมาเปิดเบิ่งอีกสักครั้งหนึ่งแสดงถึงความฮักความแพงของคุณครูแล้วก็ย้อนรอยว่ากว่ามานะจะถึงมื้อนี้น่ะผ่านอีหยังแน่คุณครูเคยสัมภาษณ์อีหยังเพิ่นไว้แน่ลองเบิ่งลองฟังเนาะค่ะนักสู้ผู้พานของคุณครูยังอยู่ในใจของคุณครูเสมอแล้วก็พ่อแม่ FC ก็ฮักแพงคือเก่าเบิ่งบรรยากาศดีๆเห็นลำคลองลำธารน่ารักน่ารักเย็นสบายแบบนี้ก็หลายคนก็สิอิจฉาคุณครูได้เนี่ย <laughs> นะคะก็สิ มันบ่ลึกปานใดเนาะค่ะย่างไปก็มันก็สิมานะคะมาเบิ่งมาเว้าแล้วมาเบิ่งสวนนะคะมื้อใดหน้าแล้งที่มันสามารถเฮ็ดเป็นแปลนคุณครูจะพาพ่อๆแม่ FC นี่มาชมบรรยากาศแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปมันก็สิน้ำมันก็สิน้อยลงน้อยลงแต่ว่าก็จะเป็นลำธารไหลแบบนี้ตลอดนะคะเพราะว่าเขาจะปล่อยมาจากทางเขื่อนทางหยังทางบ้านมะนะพุ่นละนะคะก็เป็นลำธารเล็กๆเพื่อจะว่าถึงเฮามันก็เหลือน้อยๆ ก็ถือว่าโชคดีที่มีสวนแล้วก็มีลำธารมีลำคลอง มีน้ำตกน้อยๆไว้ให้ชมทุกมื้อทุกมื้อใกล้บ้านห่างจากบ้านคุณครูนี่ประมาณ 200 เมตรได้นะคะ200 เมตรได้ก็ปั่นจักรยานมาเอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเดิมๆที่คุณครูเคยสัมผัสน้องมานะว่าเป็นแบบใดนี่คือความฮักความแพงที่มีต่อกันโชคดีมีชัยมีความสุขมันๆปังๆสุมือเด้อบักหลาเด้อเอาฝากท้ายเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
ความฝัน
สวัสดีค่ะ น้องมานะเนาะนี่รักหมาเหมือนเอ้ยพึ่งขนาครับ สวัสดีครับเนาะโอ้ยรออีหลีระยา ตอนเห็นที่แรกผมมางองมาแงงบรรทัดแต่งตัวขึ้นมาแบบสมซาสมลืออยู่เด้อ <laughs> แพงหมาคือกันกับคุณครูเนาะมานะเนาะจ้ะ
แต่งเป็นเงาะ
ฮะ
เงาะ
เออ โอ้นี่เด้เนาะบรรยากาศคุณครูพันได้เบิ่งแล้วเมื่อกี้ว่าจะมาบุกร่างน้องได้นี่ เห็นเนาะขออนุญาตเนาะขออนุญาตขออนุญาตบ่เป็นหยังเพราะว่าโอ้ขออนุญาตเด้อได้มาแล้วเนาะเพราะว่า FC กะ โอ้อยากเห็นได้นี่ โอ้อันนี้รอแท้ตอนนี้
เอ๊ะ
นี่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 
สมัยเรียน
สมัยเรียนมานะเรียนฮอดสั้นใดอยู่ในโรงเรียนนะคะ
กะเรียนอยู่อั่นโรงเรียนแถวนั้นภูมิหอดป.6แล้วก็ไปเรียนบ้านหนองข่าฮอดม.3ผมก็มาเรียนคำเพิ่มครับ
น้องค้านี่ไปเรียนปมใด
ม.1ถึงม.3ครับ เป็นนักร้อง
โอ้เป็นนักร้องเนาะอยู่ โอ้นี่เด้อที่ FC เพิ่นให้มาน้องมานะเอาแปะเต็มเฮือนเบิดละเด้อ นี่คัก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 เอาบ้านในฝันก็เฮ็ดได้ตัวนี่มานะนี่บ้านในฝันของมานะนี่ สามารถสั่ง
ในฝันบ่แม่นร้อยล้านเด้อค่ะคุณครู
หืมเอากะ มันก็สิได้ตัวคุณยา มันสิได้ไดอันนี้คือภาพบรรยากาศของน้องมานะเนาะที่มา มีความฝันบ้านฝันก็เห็นแล้ว
แม่น
เออ
แม่นเรื่องนี้พอถือมากในดู
ไปเอาไปเฮียนอยู่คำเพิ่มมันอยู่สั่นฮอดมอใดซะ
ม.4
ม.4แล้วเศร้าบ่
ม.4แล้วครับเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ ก็ว่าเออเฮาก็เรียนบ่ค่อยเก่งเฮาเลยตัดสินใจว่าไปสมัครหมอลำมันก่อนนะ เพราะว่าช่วงเรียนม.4นี่ก็ถือว่าการเงินก็จะขัดข้องอยู่เด้ครับเพราะว่าโควิดมันมาเนาะก็เริ่มโควิดมาก็เลยบ่ได้ไปหาหอยถามว่าแต่ก่อนก็ลำบากคักบ่มันก็พอมีพอใช้หั่นล่ะครับ บางเทื่อมันก็ขัด
มันบ่ได้ใส่สบายคือหมู่เนาะ
แม่นครับเฮาก็ผมก็หาเงินเองนำหั้นล่ะก็มีเงินสำรองที่จะเก็บใช้ก็เลยแบบ เออเฮาคิดเนาะว่าไปออดิชั่นถ้าได้ไปก็อาจจะเป็นแดนเซอร์เป็นนักร้องพอได้มีเงินพอได้นี่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางยาวมาก
เมื่อกี้คุณครูสัมภาษณ์พอกับปูมาแล้วเนาะบ่ได้ถามยาเนาะอันห้องเพลงเพิ่นว่าเพิ่นห้องบ่เป็นเนาะแต่ว่าคุณครูว่าคิดว่าเสียฟังเสียงเว้าเพิ่นน่ะน่าสิม่วนน่ะมานะเพิ่นคือได้ไปห้องเพลงห้องลำมักมีความสามารถตรงนี้
นี่ก็คืออัน เพิ่นเปิด ย่าผมเปิด
เปิดหยังหมายถึง
เปิดเพลงฟัง มันก็เลยซึมซับมั้ง ผมคิดว่า
เจ้าของ
ย่าเป็นคนเปิด
โอ้ ย่ามักฟังเพลง
มักฟังเพลง มักที่สุดคือเพลง บาดทีนี้เพิ่นก็ ป.3 ป.4 เพิ่นเห็นอัน ย่ามักเพิ่นเพลงอัน
เพิ่นมักร้องเพลงกันว่ากันนี่เนาะ
เพลงแม่อีหยังออกอันดวงใจธรณีอยู่นี่อีหยังซื่อนั่นน่ะ
เพลงอัน
แม่ให้เพิ่นร้อง บักหล่าร้องให้แม่ฟังดูว่าซั่น
เออ จื่อได้อยู่บ่ล่ะ
ก็เลยสอนให้เพิ่นร้อง
เออ
ทำนองนี้ลูก ทำนองนี้ บอกเพิ่นร้อง
จื่อไปได้แล้ว คือหมายความว่าคนที่ปั้นมานะคนแรกก็คือย่าเนาะ เว้าซื่อๆ เนาะ
สอน
เออ
ก็ถือว่าซึมซับ
เสียงจังซี่ ลากเสียงจังซี่
ปาด
ก็พอได้ล่ะครับ แล้วก็พอได้งูปลาไปแล้วก็ได้ไปฝึกร้องเพลงกับครู
เพิ่นน่ะมักเพลง
ครูนี่หมายถึงครูอยู่โรงเรียนบ่
แม่นครับ หรืออยู่ไส ครูคนแรกที่เอาไปร้องเพลงก็คือครูดารุณี
ดารุณี
ใช่
ตอนประถมบ่
แม่นครับ แล้วก็ขึ้นมา ป.5 นี่ก็มีครูตุ๊กตา
ครูตุ๊กตา
ครูตุ๊กตา ครูผึ้งนี่เอาไปร้องเพลงกับดันกันว่าซั่นนะครับ ครูตุ๊กตานี่ก็คนภูพานจะฮู้จักดี ครูผึ้ง ซอยดันซอยเชียร์พาไปนั่นไปนี่ แม่นแล้วก็ไปอยู่บ้านหนองคาก็อยู่กับครูหนุ่ย ครูนิว
ครูหนุ่ย
วงโปงลางไทกะเลิงเนาะ
อ๋อ เธออยู่โรงเรียนหนองคานำบ่
แม่นครับ โรงเรียนบ้านหนองคานะครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นหมู่กัน แล้วก็มาอยู่โรงเรียนคำเพิ่ม
สุดยอดเนาะ
โรงเรียนคำเพิ่มก็ดัน
ความเพียรหลายเนาะ
แม่น ก็กระตือรือร้น เสียเจ็บเจ้าของกันมาครับ
เออ น้อยใจอยู่บ่ในอก ในโชคชะตาเจ้าของ
ผม ไม่เคยน้อยใจเลย แค่นี้ผมดีใจแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีแต่ว่าเราก็มีความสุข ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเลย แล้วก็มีพ่อแม่ ถ้าเงินมันก็มีผู้ทานมาให้อยู่ก็บ่ได้ลำบากปานนั้นนะครับ เพราะคนลำบากกว่าเราก็ยังมีเนาะ
ค่ะ
อยากถ่ายรูปอันขอบคุณเพิ่นได้
อ๋อ มีคนเอาของมาให้เนาะ เอาเดี๋ยวพักก่อนก็ได้ค่ะ มานะ อันนี้เนาะ อันนี้คือบ้านมานะแม่นบ่
บ้านเกิดครับ
บ้านในฝันเนาะ กำลังจะเป็นบ้านในฝัน
อันนี้บ้านในฝันก็ต้องถมดินไปก่อน ค่อยๆ ทำไปครับ
ค่ะ ใกล้สิประสบความสำเร็จบ่โดนบ่นาน รอคอย รอติดตามเนาะ ว่าสิออกมาในรูปแบบใดทรงใด
ครับ
ค่ะ ตั้งใจเนาะ มานะเนาะ ให้ฝันมานะเป็นจริงนะคะขอบคุณพ่อๆ
ครับ
แม่
ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ FC น้องมานะนะครับ ที่คอยซัพพอร์ตน้องมานะตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สิเฮ็ด ค่อยๆ เฮ็ดไปล่ะครับ เพราะว่าผมก็บ่ฟ้าว
โอ้ ฟ้าวอยู่ค่ะ คุณครูอยากเห็นความสำเร็จเนาะ
พี่น้อง FC ก็อยากเห็นครับ ผมก็ต้องเก็บไปเรื่อย ผมก็บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดหลังใหญ่ดอกค่ะ หลังน้อยๆ พออยู่
ค่ะ ให้ดังๆ ปังๆ ไปหน้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอา คุณครูเหมียวขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า
โอ้ เอาใหม่เลย
เอาใหม่เนาะ
เอาละครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ทักทาย FC เด้อ เดี๋ยวจะเป็นตัวแทน FC หอมแก้มมานะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ผมว่าเขินอยู่ดี
มานะเขินบ่ อ๋อ เอาอีกสักทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่งเนาะ
ฝากด้วยนะครับ
อีกสักทีหนึ่ง นะ
หอมให้ด้วยครับ ครูเพิ่นหอมให้แล้ว
คลิปนี้ฟังแน่นอน เดี๋ยว FC จะยัง
อยู่ได้ตั้งอยู่
อันพาพ่อๆแม่ๆมาเบิ่งผู้บ่าวน้อย ฮิมหนอง ฮิมหยังเกาะ บ่แม่นฮิมหนองหานเด้นี่ ฮิมเขื่อนน้ำพุงเนาะ ที่เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าให้เมืองสกลนครได้ใช้ได้นี่นะคะ ผู้บ่าวน้อย ครูไก่กองเชียร์ ครูไก่กองเชียร์คือกัน อ้าว เบิ่งบรรยากาศริมเขื่อน ผมปลิวแวะๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอา เบิ่งบรรยากาศดีๆ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีอีหลีนะนี่
เย็นซวยๆ ลมก็ดี
เย็นซวยๆ ลง
สั่งน้ำ
เอา เบิ่งบักหล่าน้อย รูปหล่อ โอ้ย ใส่แว่นตาก็หล่อ พ่อๆแม่ๆใจละลายแน่นอนมื้อนี้ โตก็เหลืองอร่ามเด้อมื้อนี้เด้อ
นะ
<laughs> เห็นบ่ โชคดี มีเงินมีคำก็ได้ซื้อเนาะ มานะเนาะ ดีใจนำ
น้ำพักน้ำแฮงเฮาครับ
น้ำพักน้ำแฮง
แล้วล่ะบ่
สั่งน้ำอยู่ อันนี้บรรยากาศเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งผู้บ่าวน้อยติดไปนิดหนึ่ง ท้องฟ้ากับเขื่อน
ผู้บ่าว เก็บเอาคำพ่อ ห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว พอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย ประมาณนี้
เพราะเนาะ ม่วนเนาะ
พอได้อยู่แม่นบ่ครับ
พอได้ ครูน่ะว่าม่วนเด้
มันเพราะว่าเพลงนี้ไม่ได้แต่งขึ้นมา มันแต่งขึ้นมาจากชีวิตจริงนะครับ ขอบคุณพ่อทนายเอด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อโจ
คำขอบคุณหลายเนาะ มานะเนาะ เพราะว่ามีแต่คนมีพระคุณเนาะ มีแต่คนมีพระคุณ เพราะฉะนั้นเว้าอีหยังมาก็มีแต่คำขอบคุณ
แม่นครับ
ขอบคุณจังใดก็บ่พอ
ขอบคุณจังใดก็บ่พอดอกครับที่เพิ่นเฮ็ดให้มา
ขอบคุณจังใดก็บ่พอ ครูว่า เพราะว่าครูก็เฝ้าติดตามให้กำลังใจเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ ที่มีความฝันเนาะ ต้องใส่ความฝัน แล้วก็อยากฝันกำลังสิเป็นจริง
ใช่ครับ ทุกคนมีความฝัน ถ้าเราเลือกจะทำเราต้องทำเลยนะครับ เราจะรอ ถ้าจะรอบุญวาสนามันรอบ่ได้ครับ
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ใช่
สัญญากับ FC ว่าจังใดแน่
ผมไม่ขอสัญญานะครับ แต่ผมจะขอให้ทำให้เห็น
บ่มีคำสัญญาเนาะ แต่จะทำตัวให้ทุกคนเห็น
ใช่
ชื่นชมชื่นชอบต่อไป พ่อๆแม่ๆใจละลายในคำนี้แหละเนาะ
<laughs> พ่อขอสัญญาครับว่าผมจะค่อยๆเฮ็ดให้เห็นไป
เก่งขึ้นเด้อมานะเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติชมครับ
คำติ
แล้วก็ขอบคุณดราม่าทุกดราม่าที่ผมผ่านมาได้ ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็ง
คำด่า ส่วนที่ดราม่าน่ะก็คือ
คิดได้ผมเข้มแข็งขึ้น
สิ่ง แม่นๆค่ะ เป็นพลังให้เฮาได้ต่อสู้ต่อไป
อันไหนที่เราผิดจริงๆ เราก็จะน้อมรับมาปรับ
เอาหน้าตาดีอีหลีเด้อ มื้อนี้ใส่แว่นตาก็มาหล่อเด้อนี่เด้อ พ่อๆแม่ๆ คุณแม่เหมียวคอนเฟิร์มเด้อ มาหาแต่งตัวขึ้นมาหล่ออีหลีเด้อ เอานะคะ
บรรยากาศดีมาก
โอ้ย บรรยากาศดีอีหลีเด้อ
มาฮอดบ้านแล้วพ้อบรรยากาศสิเลย
ต้องเชิญชวนให้เขามาเที่ยวเมืองสกลเฮาได้นี่
มาเที่ยวด้วยนะครับ
อันนี้คือเขื่อนน้ำพุง
นะครับ
เขื่อนน้ำพุง ทางเข้าบ่ได้ยากเลยเนาะ เป็นทางเข้าเขื่อน เป็นทางเข้าเขื่อน
ลงทางเข้าโรงเรียนคำเพิ่ม
ค่ะ เป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าที่เป็นเขื่อนดินนะคะ เป็นเขื่อนดิน ผลิตกับ ฮู้จักบ่นี่
ฮู้จักครับ
เออ เป็นเขื่อนดินเด้อค่ะ มานะบอกคุณครูว่าพื้นที่แถวนี้คือมามุดมาเบิดแล้วเนาะ มุดไปเอาหอย เอาปู เอาปลาแล้วเนาะ มาเบิดทุกแนวที่หาได้ในน้ำ เบิ่งเลยค่ะ น้ำกับฟ้าสวยงามเสมอเนาะ โอ้ย ลมพัดปลิว
บ้านเฮาจังได๋คือบ้านเฮา
เอฟซีก็พอใจเด้อ คุณครูแม่เหมียวมามื้อนี้ มาแทน ในตัวแทนเป็น ไม่เอา คุณครูเอาน้ำเปล่าค่ะ ค่ะ กินไม่ได้ ไม่กินน้ำเย็นค่ะ ไป เดี๋ยวขึ้นไปเพิ่นบอกแล้วสินั่งเล่นแวะๆ อยู่นี่ นั่งอยู่นี่ก่อนบ่
เดี๋ยวก็พามา
ฝากหยังถึงเอฟซีบ่ มาฮอดมื้อนี้แล้ว
ฝากอะไรอะ ก็ฝากติดตามนะครับ น้องมานะนะครับ ทุกสื่อทุกช่องที่ออกไปนะครับ ฝากเบิ่งฝากแยงให้ด้วยครับเด้อ ว่าแต่ละมื้อสิมีหยังให้ติดตามเนาะครับเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายครับ ก็ถ่ายบรรยากาศ ใช้ชีวิตเฮาแต่ละมื้อ
แม่นๆ ค่ะ ให้กำลังใจเนาะ แม่นครับ คุณครูแม่เหมียวก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้มานะสู้เด้อ แล้วก็
แม่นครับ
พยายามที่จะผลักดันเชียร์ ซอยกันเชียร์ ซอยกันแชร์มานะให้โด่งดังต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากเป็นขวัญใจในอ้อมอกอ้อมใจ แม่นครับ หนุ่มภูพานเมืองสกลคนนี้
หนุ่มน้อยหน้ามนคนสกลนครนะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ แล้วก็เห็นแบบเอฟซีคนสกล หรือว่าเห็นครูมาถ่ายผมดีใจนะครับ ว่าส่งเสริมเด็กในจังหวัดเจ้าของ
ค่ะ เป็นคำแรกที่คุณครูบอกว่าดีใจที่ในวงสาวน้อยให้มีคนสกลติดไปนำแน่
แม่น ผม เนาะค่ะ คนสกลนครเยอะอยู่นะครับ อยู่วงสาวน้อย
เอาบ่คะ
แม่นครับ เป็นแดนเซอร์ เป็น
อ๋อ เป็นแดนเซอร์
คอสตูม เป็นหลายแผนก
แต่ว่าเป็นนักร้องนี่เพิ่งมีน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่เนาะค่ะเนาะ
ฝากอีกคนหนึ่งเลยเด้อครับเด้อเนาะ
ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเนาะ
มันก็มีศิลปินหลายคนอยู่หั่นล่ะครับ แต่ว่าก็อยากให้ดัง อยากให้เป็นแถวหน้าน่ะ เป็นตัวแบบหยังกะ อยู่ในอำเภอตัวเอง จังหวัดเจ้าของอะเนาะแม่
ค่ะ แม่น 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 เว้าได้เต็มปากว่า โอ้ มานะมา คนสกลนครเด้อสินะ
แม่นครับ
มาเทื่อหน้าก็สิได้พ้อกัน ก็สิคักกว่านี้เนาะค่ะ
แม่น
ขนาดบ่ตั้งใจยังส่ำนี้เนาะ ก็ย้อนสิตั้งใจ
พอผมแบบได้ยินแบบศิลปินจังหวัดเจ้าของ ผมก็ดีใจเด้ว่า โอ้ คนนี้ดัง คนนี้อยู่สกล
เคยไปฮ้องเพลงอยู่แถวๆ โรงเรียน แข่งแถวโรงเรียนอนุบาลอยู่บ่
อนุบาล
สกลนครนะ โรงเรียนดอกบัวนะ
โอ้ เคยไปแข่ง
นั่นล่ะ
ตอนที่อยู่มัธยมผมก็ไปแข่งนะ
เออ โรงเรียน
ผมไปแข่งอยู่ ม.4 นะ ผมได้ไประดับ ภาคอีสาน ม.4
ค่ะ คุณครูแม่เหมียวก็สอนอยู่โรงเรียนอนุบาลนั่นล่ะ
แข่งเพลงลูกทุ่ง
อยู่โรงเรียนนั่นล่ะ โรงเรียนประจำจังหวัด
โรงเรียนประจำจังหวัดเลยนะครับนะ
ค่ะ
โรงเรียน
ค่ะอนุบาลสกลนครค่ะโรงเรียนยอดนิยม
ติดอันดับ ใช่
ไผก็อยากเข้า ญาติกันเข้าเนาะ
แม่นครับ แม่น
คนนักเรียนหลาย เอา ให้กำลังใจมานะต่อไปจ้า
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ